นี้เช้านะรับรางวัล
แซมโบ้ค่ะ ขอเชิญรับรางวัลค่ะ
ขอเชิญนะครับแซมโบ้นะครับ
พี่ทองมอบรางวัลด้วยค่ะ
รับรางวัลนะครับ อดีตกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ตอนนี้ใช้เวลาช่วงเกษียณมาอยู่ประเทศไทยนะครับ
ตอนนี้ก็จะถึงรางวัลใหญ่แล้วนะคะ เหลือใครบ้างคะ
ยังโสดอยู่นะลูก
เหลือใครบ้าง เหลือใครบ้าง
ลูกสาวเดโบ้นะยังโสดอยู่นะ พี่ซา
รางวัลใหญ่ใกล้จะเข้ามาแล้วนะคะ
พี่ซา
ชื่อเหมือนกัน อักษรเดียวกันสองตัว
สอนเกือบสุดท้ายแล้วมั้ง
เอออักษรเกือบสุดท้ายสองตัวเหมือน
ประกาศเกือบเลย
ประชาสัมพันธ์รองเท้าใครหายรบกวนมารับที่ข้างหน้าด้วยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่มีรองเท้ากลับบ้าน
ใครใส่นะครับ
สองข้าง
ใครใส่รองเท้าเจ้าวาดผิดไปนะเอาเอามาเปลี่ยนให้ด้วยข้างหนึ่งนะครับ
สองข้างนะคะ
เกือบเสีย
มองหานะครับ เจ้าวาดนะนั่งอยู่ข้างหลังนะ
เกือบไปเสีย
โอเค โอเคค่ะ อ่ะ ต่อ ชื่อพยางค์เขาเรียกว่าอะไร อักษรเดียวกันสองตัว
ต่อด้วยกันสองตัว
อยู่แผนกพี่เขาเรียกว่าอะไรย้ายไปอยู่แผนกพี่ นี่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่ไม่สแกนนิ้ว ที่ไม่ค่อยสแกนนิ้ว ลางานไม่บอก ไม่รู้เรื่องเลย ลางานไม่เขียนใบลา ออค่ะ
อาพี่อ
ครั้งต่อไปลารบกวนมาเขียนใบลาด้วยนะคะ จาก เอช อาร์
เอาเมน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 แปลตาหน่อย เอาเมน
ตาโบสลับ โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยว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 อ๋ออ๋อจับจับจับ อามดู รางวัลต่อไป
รางวัลต่อไปนะครับ
มาคู่ผัวเมีย
มาคู่ผัวเมียผัวเมียคู่ไหนยังไม่ได้ยังยังได้รางวัลยังไม่ครบ มาคู่ผัวเมีย
แผนกพีดี
คู่ผัวเมียคู่เนี้ยเขา วี ไอ พี ด้วย เขา วีไอ
เขาได้
พีตั้งแต่ที่นอนแล้ว
เขาได้นอนแยกกับเออเขาได้นอนแยกกับคนอื่นเพื่อที่จะมานอนคู่
แดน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 
ไอ้คุณดานไอ้คุณดาน
กฤษดาทองย้อยค่ะ ขอเชิญบนเวทีค่ะ
เอ
เย็นนี้ก็ไปต้มมาม่ากินเลยนะคะ
อ ถ่ายรูปคู่หนะครับมอบรางวัล นะณโอกาสนี้นะครับก็ขอให้น้องทั้งสองใช้กล้องได้อย่างคุ้มค่านะครับ
เหลืออีกห้ารางวัลสุดท้าย ขอตู้มือห้ารางวัลสุดท้ายหน่อยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ค่ะ
ขอสายตื้นนั่นหน่อยดิหน้าเวทีแล้วห้ารางวัลสุดท้ายใครพร้อมสนุกออกมาข้างหน้าได้เลย
ไปไหนล่ะ
อ๋อ
รางวัลต่อไปจะเป็นของใคร แดนจะจับได้ของใคร ยืนรอก่อน
อ่ะเดี๋ยวรอมอบรางวัล
แผนกพีดี มาคู่พ่อลูก
อักษรนี่เป็นสัตว์ใหญ่ นำหน้า เนาะ
มีชื่อนี้มีแต่คนชอบ
ชื่อคล้ายๆผมแหละแต่คนละสระ
อืม
เออ นะ ไม่ไทย ชอช้างนำหน้านะครับชอช้างนำหน้า
เป็นผู้ชาย ยอยักษ์อยู่ข้างหลัง
ยอยักษ์อยู่ข้างหลังมีสระข้างบน คุณชัย
ใช่ค่ะขอเชิญรับของรางวัลบนเวที
ชัย จับจับรางวัลนะครับมอบโชคต่อนะครับ
เหลืออีก สี่รางวัลสุดท้ายค่ะเหลือใครบ้างคะ
ที่รางวัล สี่รางวัลสุดท้าย หมดสี่รางวัลนี้จะเป็นรางวัลพิเศษจัมโบ้นะครับ
มาคู่ผัวเมีย
มาคู่ผัวเมีย
มาคู่ผม
ในโรงงานนี้ผัวเมียเยอะนะ
มีแต่คู่ผัวเมีย
มาตั้งนานยังไม่ได้เมียเลย
เมียสวยสวย แล้วเมียลงประกวดด้วยใช่ไหม
อ๋อเมียลงประกวดด้วย
ได้รางวัลเยอะมากเลยวันเนี้ย
เมีย โอ้โหบ้านนี้เขาจะเอาทั้งทั้งหมดเลยเหรอ
เพื่อนกองค่ะ
เพื่อนกองพี่รันของเราครับรับรางวัลครับ นี่ สเต็ปของพี่รันเลยนะครับไม่ได้ที่
อีกสองรางวัลสุดท้ายรบกวนขอออกมาหน่อยค่ะสองคนสุดท้าย ใครที่ยังไม่ได้รางวัลรบกวนออกมาหน่อยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้รางวัลรบกวนออกมาหน่อยค่ะสองคนสุดท้าย
สองคนไม่ได้รับรางวัลนะครับสองคน สองคนที่ยังไม่ได้รับรางวัลขอขึ้นเวทีหน่อยเร็ว
สองคนสุดท้าย ใครที่ยังไม่ได้รับรางวัลขอมาอีกหนึ่งเก้าอี้ค่ะ
สามรางวัล
สามรางวัลค่ะ สามรางวัลค่ะ สามคนที่ใครยังไม่ได้ ไม่ลุกสละสิทธิ์นะ แผนกพีดี
แผนกพีดีที่เหลืออยู่น่าจะแผนกพีดีแล้วล่ะ นะ
แผนกพีดีค่ะ
พี่รันพี่รันดูแล้วพี่รันรู้ไหมของใคร
คนนี้เป็นล่ามของบริษัทเราไม่มีเขานี่เราแย่เลยค่ะ ถ้าเกิดไม่มีเขานี่คือแย่มากๆ เพราะว่าเราจะสื่อสารกับพนักงานอีกหลายๆท่านไม่ได้ พี่ออมมินค่ะ
พี่อองมีสายปั่นนะครับ คนอื่นเขาขี่มอเตอร์ไซค์หมดแล้วกูปั่นอยู่คนเดียว ปั่นไม่สนโลก
อีกสองรางวัลสุดท้าย มีใครบ้างคะที่ยังไม่ได้รับรางวัลเชิญหน้าเวทีหน่อยค่ะ
สองคนสุดท้ายนะครับขึ้นมารับรางวัล
เชิญหน้าเวทีหน่อยค่ะ
ขอเล่นชื่อก่อนเลย
มาหน้าเวทีหน่อยค่ะ มาหน้าเวทีหน่อย
สองคนที่ยังไม่ได้รับรางวัลขึ้นมาเลย
มาหน้าเวทีหน่อยค่ะ รางวัลใหญ่ของเราจะเป็นไมโครเวฟนะคะ พี่เพชร พี่อองจับรางวัลต่อไปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน พี่น้ำเชิญมาบนเวทีค่ะ รางวัลต่อไป
รางวัล
อะไรอ่ะ
สองรางวัลสุดท้าย
เป็นหม้อหุงข้าวนะคะ
หม้อหุงข้าว
แล้วรางวัลสุดท้ายมีมีมี รางวัลสุดท้ายจะเป็นรางวัลใหญ่ ใครจะได้รบกวนยืนเหลือสองคนสุดท้ายรบกวนยืนหน่อยค่ะ ไม่ไม่ไม่ก็เราจับอันนี้ใช่ไหมก็เหลือรางวัลสุดท้ายก็รู้เลยว่าใครได้ รบกวนยืนข้างๆกันหน่อยค่ะสองคนสุดท้าย จับมือค่ะจับมือค่ะจับมือค่ะ พี่อองไปหน่อยว่าจับมือกันก่อนจับมือกันก่อน จะได้รางวัลใหญ่ ใครจะได้รางวัลใหญ่ เป็นคน เป็นคนบ้าๆบอๆ
คนดีๆกับคนบ้าๆเขาแยกเขาแยกกันออกกันยังไง
แต่เป็นคนที่จริงจังกับงานมาก
อ๋อ
ได้งานทุกอย่าง
สั่งยังไงต้องได้อย่างนั้นใช่ไหม สั่งยังไง
เป็นคนที่สวยที่สุดในโรงงาน แต่ลอง คนสามารถพัฒนาแก้วค่ะ ได้ไมโครเวฟค่ะรางวัลใหญ่รบกวนพี่จันมอบให้หน่อยค่ะหัวหน้าจัดซื้อค่ะรบกวนมอบให้หน่อยค่ะ
รางวัลใหญ่นะครับเป็นไมโครเวฟนะครับ
ตื่นเต้นจนมงกุฎหลุดเลยนะคะยังเหลือโชว์ตัวอีกรอบหนึ่ง แล้วไปไหนรูปไหนค่ะ ได้เป็นไมโครเวฟไปนะคะ ไปแล้ว โอเคค่ะขอบคุณค่ะ รางวัลรองชนะเลิศเป็นหม้อหุงข้าวนะคะเป็นของซอน
อ่าของพี่เซ อ่ะรางวัลรางวัลนี้ก็เป็นของพี่เซ
เดี๋ยวให้พี่ชายเป็นคนมอบนะคะพี่ฟ้าพี่ฟ้า
เอาไปเปลี่ยนกัน เอาเปลี่ยนกันไหม
เดี๋ยวเราจะเป็นการจับรางวัลพิเศษต่อเลยนะคะ เราจะไม่มีการหยุดหายใจเด็ดขาด รางวัลพิเศษเราจะไม่รู้ว่ามันคืออะไร เราจะรู้วันสุดท้ายคือวันทำงานของเรา รางวัลเป็นรางวัลใหญ่จากกรรมการ ของบริษัทเรา แล้วก็ผู้เข้าเขาเรียกอะไร ให้รางวัล
ตอนนี้เหลือกี่รางวัลรางวัลใหญ่
รางวัลใหญ่มีเก้ารางวัล
มีเก้ารางวัลนะครับ มีเก้ารางวัล นะ
และเป็นรางวัลที่พิเศษมากๆ เราจะไม่รู้ในวันนี้ เราจะรู้ในวันที่เปิดงาน ให้เกียรติพี่โนตเปิดรางวัลเป็นรางวัลแรกค่ะ เป็นรางวัลของบริษัท เราจะไม่รู้วันนี้ว่าคือรางวัลอะไร
บริษัทเบอร์อะไร